อันนี้คือถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวที่แห้งแล้ว อันนี้ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ทำพันธุ์เอาไว้ปลูก ต่อไปนะครับ อันนี้ก็สามารถพันธุ์นี้นะครับ เป็นพันธุ์พระราชทานสามารถ นำเมล็ด ขายก็ได้นะครับ หลังจากเราเก็บเกี่ยวได้สักพักนะครับ เราก็ จะ ไม่รดน้ำแล้วก็ ให้มัน แห้ง ไม่เก็บฝักมันนะครับ ให้ฝักมันแห้งแล้วก็เราก็จะเก็บฝักมันมาแล้วก็แกะ เมล็ดมัน เอาไว้ทำพันธุ์ เห็นแค่สองแถว เป็นอุโมงค์นะครับ แค่นี้นะครับ สามารถสร้าง รายได้ได้เยอะ นะครับ ก็ชุดหนึ่งก็ได้หลายพันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าออกมาแต่ละที จะดกมากครับ ศัตรูพืชที่พบเห็นบ่อยก็พวกเพลี้ยครับ อันนี้จะไม่ใช้ยานะครับ จะใช้น้ำส้มควันไม้นะครับ ฉีด ฉีด ไล่พวกเพลี้ย ต่างๆ แปลงฝั่งนี้ก็เป็น แตงนะครับ รอยปลูกแตง แตงกวา ตอนนี้ได้ตายแล้วครับ หมดชุดมันนะครับ ปลูกพร้อมกับถั่วฝักยาว วันนี้ก็ ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะครับ ก็ มาชมบรรยากาศ พระอาทิตย์ได้รับขอบฟ้าไปแล้ว